สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ด by เฮียปั้นทันเกมทุกท่าน วันนี้ผมเฮียบิ๊กล้มโต๊ะรับหน้าที่มาวิเคราะห์แทนเฮียปั้น1วัน วันนี้ผมมีมาฝาก3คู่ครับ ก่อนจะไปรับฟัง ฝากกดถูกใจ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทีเด็ด by เฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับ ส่วนใครอยากเข้าบ้านเขียวจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ตอนนี้ผมมีกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอล กระเป๋า นาฬิกา ลำโพง และอีกอื่นอีกมากมายครับ ใครสนใจก็คลิกลิงก์กันเข้าไปเลยครับ เรามาเริ่มกันคู่แรกครับศึกยูโรปาลีก กาลาตาซารายเปิดบ้านรับการมาเยือนสเปอร์ครับ กาลาตาซารายแข่งไป 3 นัดมี 7 คะแนน ชนะไป 2 นัด เสมอไป 1 นัด อยู่อันดับ 5 ตารางคะแนนของยูโรปาลีกนะครับ ส่วนสเปอร์ครับผมแข่งไป 3 นัดมีอยู่ 9 คะแนนครับ ชนะไปทั้ง 3 นัดครับ อยู่อันดับ 2 ของตารางลีกยูโรปาลีกครับ มาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของกาลาตาซารายครับ กาลาตาซารายเก็บชนะไปได้ 4 นัด เสมอไป 1 นัด นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเบนซิตัสไป 2-1 ครับ มาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของสเปอร์กันครับ สเปอร์เก็บชนะไปได้ 4 นัด เสมอไป 1 นัด นัดล่าสุดเปิดบ้านทุบแอสตันวิลล่าไป 4-1 กาลาตาซารายอยู่ในฟอร์มที่ดีครับผม ชนะไป 4 นัด และทำประตูรวมได้ 10 ประตู ส่วนสเปอร์ครับ สเปอร์ก็เก็บชนะไป 3 นัดติดในศึกยูโรปาลีกครับ สภาพความพร้อมนัดนี้ทั้ง 2 ทีมถือว่าดีครับผม ดีทั้งคู่ แต่มองด้วยคุณภาพของนักเตะและความคม ผมมองว่าสเปอร์ดีกว่าครับ เรทเปิดมาเสมอกาลาตาซารายครับ ขอเทใจไปที่สเปอร์ครับ ไปต่อกันคู่ที่ 2 เลยครับศึกยูโรปาลีก นีซเปิดบ้านรับการมาเยือน FC ทเวนเต้ นีซแข่งไป 3 นัดมีอยู่ 1 คะแนนครับ เสมอไป 1 นัด และแพ้ไป 2 นัด อยู่อันดับ 32 ของตารางคะแนนยูโรปาลีกครับ ส่วน FC ทเวนเต้แข่งไป 3 นัด มีอยู่ 2 คะแนนครับ เสมอไป 2 นัด และแพ้ไป 1 นัด อยู่อันดับที่ 28 ของตารางคะแนนยูโรปาลีกครับ มาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของนีซกันครับ นีซเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด เสมอไป 2 นัด และแพ้ไป 1 นัด นัดล่าสุดบุกไปชนะแบดไป 0-1 มาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของ FC ทเวนเต้กันครับ FC ทเวนเต้เก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด เสมอไป 1 นัด และแพ้ไป 1 นัด นัดล่าสุดบุกไปชนะวิลเลียมทเวนไป 0-1 ทั้ง 2 ทีมยังไม่สามารถชนะใครในรอบยูโรปาลีกได้ครับผมนะ แข่งไป 3 นัดยังไม่มีใครชนะเลยทั้ง 2 ทีมนี้ แถมทั้งคู่เพิ่งแพ้มานัดล่าสุด ดูแล้วเกมนี้น่าจะออกผลเสมอครับ FC ทเวนเต้นัดนี้ตั้งรับรอสวนครับ สวนกลับดีๆอาจจะเก็บ 3 แต้มไปได้ เรทเปิดมานิดต่อครึ่งลูกครับ ขอเทใจไปที่ FC ทเวนเต้ครับ ไปต่อคู่ที่ 3 กันเลยครับ ยังอยู่ที่ศึกยูโรปาลีกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนซาโลนิก้าครับแมนยูแข่งไป 3 นัด เสมอไปถึง 3 นัดมีแค่ 3 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 20 ของตารางคะแนนยูโรปาลีกครับส่วนซาโลนิก้าแข่งไป 3 นัดครับผมนะเสมอไป 1 นัดและแพ้ไป 2 นัด มีอยู่ 1 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 30 ของตารางยูโรปาลีกครับแมนยูกับซาโลนิก้ายังไม่เคยโคจรมาพบกันเลยสักนัดครับผมมาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของแมนยูกันครับแมนยูเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด เสมอไป 2 นัด และแพ้ไป 1 นัด นัดล่าสุดเปิดบ้านทำได้แค่เสมอเชลซีไป 1-1 อย่างสุดมันครับผม มาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของซาโลนิก้ากันครับซาโลนิก้าเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด เสมอไป 2 นัด และแพ้ไป 1 นัด นัดล่าสุดบุกไปชนะลาเมียไป 1-2 ซาโลนิก้าฟอร์มหลัง 2 นัดล่าสุดเกมเยือนชนะทั้ง 2 นัด ส่วนแมนยูฟอร์มถือว่าดีขึ้นเยอะครับผม ตั้งแต่มีใครคนหนึ่งที่ออกจากทีมไป ถือว่าผลงานแมนยูดีขึ้น แถมนัดนี้ได้เตะในบ้านตัวเอง และต้องการเอาชนะเกมแรกของยูโรปาลีกให้ได้ครับผม เพราะแมนยูแข่งไป 3 นัด ยังไม่ชนะสักนัดเลยครับผม ออกเสมอไปทั้ง 3 นัด ซาโลนิก้านัดนี้เจอของแข็งครับเลทเปิดมาแมนยูต่อลูกครึ่งครบ2ครับ ขอเทใจไปที่แมนยูครับ สรุป 3 ตัวชัวร์จริงวันนี้ คู่แรกให้ไปทางสเปอร์ครับ คู่ 2 ให้ไปทาง FC ทเวนเต้ครับ คู่ 3 ให้ไปทางแมนยูครับ ส่วนใครอยากได้แนวทางมากกว่านี้ครับผมนะ หรืออยากได้ตัว VIP จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์กันได้เลยครับ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดหัวใจ Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ด by เฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเฮียบิ๊กล้มโต๊ะต้องขอตัวลาครับ สวัสดีครับ